สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ไม่แฮปปี้กูรูเย็นชัดน้องนุ่นกระสันลาวหงแดงโยกซบทีมซาอุ เดวิลินนะครับสายข่าววงในลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผยว่าดาร์วิน นูเยสหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยยังมีความต้องการที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์นะครับก่อนตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงแม้เจ้าตัวเพิ่งจะเรียกฟอร์มเก่งกลับขึ้นมาด้วยการตะบันไปถึง4ลูกจากเกมอุ่นเครื่อง2นัดล่าสุดให้กับหงแดงก็ตามนะครับนับตั้งแต่ปิดซีซั่นนะครับนูนเยสตกเป็นเป้าหมายของนาโปลีอย่างต่อเนื่องแต่ล่าสุดอาร์เซนอลไม่ยื่นข้อเสนอ70ล้านปอนด์ตามที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการและหันไปคว้าตัวลอเรนโซ ลูก้าดาวยิงของอูดิเนเช่ที่ค่าตัวถูกกว่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะกันนูนเยสยังคงได้รับความสนใจจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอัลอิลานที่เคยยื่นข้อเสนอถึง70ล้านปอนด์ให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่บอร์ดบริหารหงแดงปฏิเสธทันทีเนื่องจากกำลังอยู่ในช่วงลุ้นแชมป์อย่างไรก็ตามครับลินเปิดเผยว่าหลังหมดคู่แข่งอย่างนาโปลีไปแล้วอัลอิลานภายใต้การนำทัพของกุนซือฮอร์เก้เมซุสก็เตรียมเปิดฉากไล่ล่าตัวนูนเยสอีกครั้งและหัวหอกในวัย26ปีก็พร้อมแล้วละครับที่จะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในตะวันออกกลาง ลินกล่าวผ่านสปอร์ตโมนะครับสื่อชั้นนำว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียจะกลับมาเจรจาอีกครั้งซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นตัวเลือกที่จริงจังสำหรับนูนเยสและฝั่งของนูนเยสเองก็เต็มใจที่จะย้ายทีมตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีความสุขเลยที่ลิเวอร์พูลปฏิเสธการย้ายทีมของเขาในตอนนั้นและตอนนี้จึงมีความเป็นไปได้ที่สถานการณ์จะกลับมาคึกคักอีกครั้งและหากเขาแสดงความเต็มใจย้ายทีมเหมือนในเดือนมกราคมเราก็อาจได้เห็นการทำธุรกิจเกิดขึ้น แต่ตอนนี้การย้ายไปยังนาโปลีล้มเหลวไปแล้วและไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีกลิเวอร์พูลรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นในเดือนมกราคมทีมจากซาอุดิอาระเบียให้ความสนใจเขามากๆพวกเขายินดีจ่ายในราคาที่สูงกว่านาโปลีมากและนูนเยสก็ยินดีที่จะย้ายไปที่นั่นเช่นกัน สำหรับอนาคตของนูนเยสก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดอย่างหนักหลังจากลิเวอร์พูลใกล้ที่จะได้ตัวฮูโกเอเกติเก้มาจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกแรกที่กุนซืออาร์เนอ สล็อตจะใช้งานเป็นบทบาทหมายเลข 9ในซีซั่นหน้านะฮะ ก็ต้องบอกแฟนๆเลยนะครับว่าน่าสงสารน้องนุ่นอยู่เหมือนกันนะฮะใจจริงนะเขาอยากย้ายไปนาโปลีใจจะขาดนะครับอยากจะค้าแข่งในยุโรปต่อไปนะครับพอนาโปลีไม่สามารถสู้ค่าตัวได้ไหวนะครับก็หันไปคว้าตัวคนอื่นแทนฉะนั้นตัวเลือกมันก็เลยมีจำกัดนะฮะมันก็เลยมีแค่ทีมจากซาอุดิอาระเบียเท่านั้นนะฮะน่าสงสารน้องนุ่นอยู่เหมือนกันนะฮะแต่วัฏจักรของฟุตบอลนะครับมีพบก็ต้องมีจากนะครับยังไงก็ ลาก่อนขอให้น้องนุ่นโชคดีนะฮะยังไงก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตอีกต่อไปแล้วนะฮะน่าสงสารจริงๆแม้ว่าจะเร่งฟอร์มการเล่นในช่วง pre-season ขึ้นมาจริงไปถึง4ลูกแต่ว่าก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับเนื่องจากว่ามันแค่เป็นการเล่น pre-season เท่านั้นเองนะฮะหลังจากที่ช่วงเวลาก่อนหน้านั้นมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองแล้วเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่น้องนุ่นทำไม่ได้นะฮะก็ลาก่อนขอให้โชคดีนะฮะ เดี๋ยวรู้กันเอเย่นคอนเฟิร์มอนาคตอิซักใกล้ได้บทสรุปกอนซาโลไกตันเอเย่นของอเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกฟอร์มแรงของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยืนยันว่าอนาคตของนักเตะในความดูแลใกล้จะได้ความชัดเจนในเร็วๆนี้หลังนักเตะตกเป็นข่าวพัวพันอย่างหนักกับลิเวอร์พูลและทีมในซาอุดิอาระเบีย เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ของอิซักกลายเป็นประเด็นร้อนหลังจากลิเวอร์พูลเปิดฉากท้าบทามขอตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัว130 ล้านปอนด์แต่นิวคาสเซิลปฏิเสธจะเจรจาด้วยขณะที่ดาวยิงในวัย 25 ปีก็แสดงความต้องการที่จะย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์เช่นกัน เรื่องราวของอิซักยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกหลังจากลิเวอร์พูลเปลี่ยนเป้าหมายไปเซ็นสัญญากับฮูโกเอเกติเก้มาจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแทนแต่หงแดงก็ยังให้ความสนใจในตัวอิซักอยู่ส่วนนักเตะเองก็โดนเอ็ดดี้ฮาวกุนซือนิวคาสเซิลส่งกลับบ้านในเกมอุ่นเครื่องกับกลาสโกเชลติกเนื่องจากไม่มีสมาธิจะลงสนามขณะเดียวกันนอกจากลิเวอร์พูลแล้วนะครับสโมสรในซาอุดิอาระเบียก็ตกเป็นข่าวว่าพร้อมจะกระชากตัวอิซักไปลัดตะข่ายเช่นกันโดยรายงานอ้างว่าอาจจะเป็นการซื้อตัวไปร่วมทีมและส่งกลับมาให้กับนิวคาสเซิลยืมใช้งานเพื่อเลี่ยงกฎการเงิน PSR สำหรับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับอิซักนั้นล่าสุดเอเย่นได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านอารุยาดิอาสหนังสือพิมพ์ซาอุดิอาระเบียว่าเรากำลังศึกษาและวิเคราะห์ทุกทางเลือกที่เป็นไปได้แล้วเราอาจใกล้จะได้บทสรุปขั้นต่อไปสำหรับเขาแล้วอย่างไรก็ตามไกตันไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับว่าอิซักจะย้ายทีมหรืออยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปในฤดูกาลหน้า ด่วนอิซัคใจสั่นกูรูดังชี้หัวหอกสวีเดนมีใจให้กับลิเวอร์พูลหลังโดนรับปริศนา หงแดงเดินเครื่องทับทามแนวยิงนิวคาสเซิลแต่เจอสู้ราคาขณะที่นักข่าวชั้นนำเชื่ออเล็กซานเดอร์อิซักเริ่มเอ็นเอียงย้ายซบถิ่นแอนฟิลด์เต็มที่หลังมีสัญญาณผิดปกติในแคมป์สาลิกา ประเด็นร้อนในตลาดการสกัดนักเตะสัปดาห์นี้ต้องจับตาไปที่อนาคตของอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าฟอร์มฮอตทีมชาติสวีเดนในวัย 25 ปีที่ตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพอันดับหนึ่งของหงแดงลิเวอร์พูลอย่างจริงจังแม้ก่อนหน้านี้จะมีรายงานมาว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้นสกัดได้ปัดข้อเสนอสอบถามจากลิเวอร์พูลไปแล้วอย่างไม่มีเยื่อใยแต่สถานการณ์ล่าสุดกลับพลิกผันน่าติดตามเมื่อมาร์ค ออกเดน นักข่าวระดับอาวุโสของ ESPN Sport สื่อกีฬายักษ์ใหญ่ก็ออกมาฟันธงว่าหัวใจของอิซัคเริ่มสั่นไหวและโอนอ่อนต่อการย้ายไปล่าตะข่ายในถิ่นแอนฟิลด์แล้ว ชนวนสำคัญเกิดขึ้นหลังจากที่เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลตัดสินใจไม่ส่งดาวยิงคนสำคัญลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ผิดปกติยิ่งโหมกระแสข่าวการย้ายทีมให้รุนแรงขึ้นไปอีก เป็นที่รู้กันว่าลิเวอร์พูลต้องการตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคมากแค่ไหนเขาคือกองหน้าในอุดมคติของพวกเขาออกเดนกล่าวและเมื่อเหลือเวลาอีกเพียง6สัปดาห์ก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลงคงน่าแปลกใจมากถ้าตัวอิซัคเองจะไม่รู้สึกอยากย้ายไปลิเวอร์พูลเพราะที่นั่นคือสโมสรที่จะเติมเต็มความสำเร็จในอาชีพของเขาได้อย่างไม่ต้องสงสัย บทวิเคราะห์ของนักข่าวชั้นนำรายนี้ยิ่งทำให้สถานการณ์ของดาวยิงชาวสวีเดนน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งแฟนบอลเดอะค็อปคงต้องรอลุ้นกันว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลที่อาจกลายเป็นการย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้สำเร็จหรือไม่ ก็ต้องบอกแฟนๆไว้อย่างนี้นะฮะไผสิว่าอยากมาลิเวอร์พูลครับพอมาพี่น้องทีมเนี่ยแน่นอนนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยมีแชมป์แน่นอนนะครับเพราะ มีแต่ดาวดังเพียบเลยนะฮะอิซักมาอีกรับรองนะครับโอ้โห ไหลเทียมทานสุดๆ ไม่ใช่แค่หงแดงปืนเรือใบปูรอยชี้มี6ทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้า รอยฮอดสันนะครับอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นว่าฤดูกาลหน้าจะมีถึง6สโมสรนะครับที่มีศักยภาพเพียงพอในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและไม่ใช่เพียงแค่ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียง2ทีมเท่านั้น ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตคว้าแชมป์มาครอบครองได้อย่างสบายๆในฤดูกาล 2024-2025 โดยทิ้งห่างอันดับที่2อย่างอาร์เซนอลถึง10แต้มและยุติการคว้าแชมป์5สมัยติดต่อกันของแมนซิตี้ลงได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามนะครับฮอดสันที่เคยคุมลิเวอร์พูลเมื่อปี 2020 ที่มีฉายาว่าปูรอยก่อนที่จะถูกแทนที่ด้วยเคนนี่เดลกลิดเชื่อว่าในซีซั่นหน้าจะเป็นการแข่งขันที่แตกต่างกันออกไปซึ่งทีมที่เสริมทัพได้รวดเร็วที่สุดจะมีโอกาสคว้าแชมป์ไปครอบครอง เนื่องจากจะมีเวลาในการเตรียมทีมและปรับปรุงจุดอ่อนได้ก่อนคู่แข่งฮอดสันกล่าวว่าผมคิดว่าคุณต้องมีลูกแก้ววิเศษจริงๆถึงจะบอกได้ว่าทีมไหนใน5หรือ6ทีมอันดับต้นๆเหล่านี้จะมีฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่ผมคิดว่าโดนใจผมมากที่สุดในฤดูกาลที่แล้วคือทีมที่ต่ำกว่า5หรือ6ทีมนั้นทำผลงานได้ดีมากๆหากเราตัดทีมอย่างลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลเชลซีนิวคาสเซิลและแอสตันวิลล่าเพราะพวกเขาเป็นสโมสรที่มีชื่อเสียงโด่งดังสิ่งที่ผมประทับใจจริงๆคือนอตติงแฮมฟอเรสต์ฟูลแลมไบรตันคริสตัลพาเลซและเบรนท์ฟอร์ดกับผลงานที่พวกเขาทำการได้เข้าใกล้ทีมระดับท็อปซิกด้วยคุณภาพการเล่นและการมีฤดูกาลที่ดีของทุกสโมสรเหล่านั้นน่าเสียดายที่ไม่มีทีมไหนเลยที่สามารถทะลุท็อปซิกได้สำเร็จ ฮอดสันกล่าวต่อว่าผมมองว่าการทำให้ลีกมีความเข้มข้นและการแข่งขันที่ดุเดือดยิ่งขึ้นนั้นไม่ได้หมายถึงการมีทีมเดียวที่เป็นตัวเต็งในทุกปีปัจจุบันนั้นอาจมี 5-6 ทีมที่สามารถขึ้นมาท้าชิงได้และการมีทีมเหล่านั้นจะช่วยสร้างความสนุกให้กับลีกทำให้การแข่งขันเข้มข้นมากขึ้นและเพิ่มความท้าทายให้กับบรรดาทีมชั้นนำไปอีกขั้น สำหรับทีมชั้นนำการประสบความสำเร็จในแต่ละฤดูกาลนั่นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นการเริ่มต้นที่แข็งแกร่งการปรับตัวของนักเตะใหม่รวมถึงผลกระทบจากการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกที่อาจมีส่วนเล็กน้อยที่มีผลกระทบต่อเชลซีหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือเรื่องอาการบาดเจ็บซึ่งเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถคาดเดาได้เลยและนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบริษัทรับพนันจึงประสบความสำเร็จเพราะไม่ว่าเราจะศึกษาทีมวิเคราะห์ฟอร์มหรือมองแท็กติกมากแค่ไหนสุดท้ายฟุตบอลก็คือเกมซึ่งเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนไม่ใช่วิทยาศาสตร์ที่มีสูตรตายตัวเกมการแข่งขันนั้นมีเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเราไม่สามารถทำนายหรือควบคุมได้ทั้งหมดและนี่เองคือสิ่งที่ทำให้ฟุตบอลน่าตื่นเต้นเราจึงเฝ้าติดตามอย่างสนใจเพื่อดูว่าใครจะเป็นผู้คว้าแชมป์ในท้ายที่สุดปูรอยกล่าวทิ้งท้าย ของจริงมาแล้วเวียดประเดิมสุดโหด2แอสซิสต์พาหงแดงไล่ถล่ม 5-0 แฟนบอลยกให้เป็น world class สมราคา 100 ล้านปอนด์ฟลอเรนเวียตนะครับเพย์เมเกอร์เจ้าของสถิติค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลประเดิมสนามนัดแรกได้อย่างสุดสะเดาด้วยการทำไปถึง2แอสซิสต์สุดเหนือชั้นพาทีมเปิดรังอุ่นเครื่องถล่มโหดสโต๊กซิตี้ช่างปั้นหม้อไปแบบขาดลอย5-0 ขาดว่าไม่ขี่ไส้ลวด ส่งสัญญาณเตือนถึงคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกว่าหงแดงในยุคใหม่พร้อมไล่ล่าความสำเร็จเต็มตัวแม้จะเป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องแบบปิดที่ศูนย์ฝึกซ้อม AXA Training Center แต่เพย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมันที่เพิ่งย้ายจากเบอร์เลเวอร์คูเซ่นก็ไม่ทำให้แฟนบอลต้องผิดหวังเขาสวมเสื้อหมายเลข 58 ชั่วคราวและใช้เวลาไม่นานในการประกาศศักดาให้ทุกคนได้เห็นไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ 2 จังหวะมหัศจรรย์ประตูแรกเวียดโชว์การกระชักเล็กเลื้อยอันทรงพลังจากกลางสนามทะลุแนวรับสโต๊กก่อนบอลจะทะลักไปเข้าทางดาวินนูเยสซัดประตูเบิกล่อง อาซิสต์สุดเหนือชั้นจ่ายบอล killer pass จากนอกกรอบเขตโทษให้กับลิโอเอ็นคูโมฮายิงฉลับเข้าไปอย่างสวยงามชัยชนะนัดนี้ยังได้ดาวินนูเยสที่ระเบิดฟอร์มซัดแฮตทริกและอีกหนึ่งประตูจากฟาเลโกเคียซ่าช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะอย่างท่วมท้น ฟอร์มการเล่นดังกล่าวนะครับจุดประกายความหวังให้กับเหล่าเดอะคอปทั่วโลกโซเชียลมีเดียลุกเป็นไฟด้วยคำชื่นชม ใช้เวลาแค่3วินาทีก็รู้เลยว่าเวียสคือนักเตะระดับโลก เพราะว่าพรีเมียร์ลีกยังไม่พร้อมรับมือกับฟลอเรนเวียสเราได้ของจริงมาแล้วล่ะเทคนิคของเขาอยู่อีกระดับจริงๆสล็อตลองของส่งโซโบสไลยืนแบ็คขวาจำเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าจับตามองในเกมนี้ก็คือการทดลองแท็กติกใหม่ของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตที่สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการส่งโดมินิกโซบอสไล มิดฟิลด์ตัวเก่งชาวฮังการีลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา แม้จะเป็นตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคยแต่บอสไลน์ก็ยังโชว์คุณภาพด้วยการเติมเกมรุกสุดมันก่อนจะเปิดบอลอย่างแม่นยำให้กับดาวินนูเยสซัดประตูขึ้นนำเป็น 2-0 ของเกมซึ่งแสดงเห็นถึงความยืดหยุ่นในแผนการเล่นของสล็อตสำหรับโปรแกรมต่อไปนะครับลิเวอร์พูลเตรียมบินลัดฟ้าสู่เอเชียเพื่อลงเตะกับเอซีมิลานและโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแต่ไร้เงาของเฟเดริโกเคียซ่าในรายชื่อ 29 นักเตะท่ามกลางกระแสข่าวการย้ายทีมที่ยังคงหนาหูนะฮะ สะเทือนแอนฟิลด์หิวกลางแผนปฏิวัติทีมลิเวอร์พูลจ่อโละแข้งดังระดมทุน 200 ล้านปอนด์ ปฏิบัติการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลกำลังจะเริ่มขึ้นริชาร์ดฮิวผู้ในการกีฬาคนใหม่เตรียมยกเครื่องขุมกำลังครั้งสำคัญจ่อไปนักเตะชุดใหญ่ออกจากทีมเพื่อระดมทุนเข้าสโมสรมหาศาลกว่า 200 ล้านปอนด์ประมาณ 9,200 ล้านบาทเพื่อสร้างสมดุลให้กับทีมและปูทางสู่ยุคใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมจุดชนวนของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็มาจากการที่หงแดงนะครับมีนักเตะนอกโควต้าท้องถิ่นหรือโฮมโกลเกินพิกัดที่พรีเมียร์ลีกกำหนดหลังการมาถึงของแข้งใหม่ซึ่งบีบให้สโมสรต้องตัดสินใจปล่อยผู้เล่นบางรายออกจากทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จับตามบิ๊กเนมบนเส้นทางย้ายออกไฮไลท์สำคัญนะครับอยู่ที่อนาคตของเหล่าสตาร์ดังที่อาจจะต้องเก็บกระเป๋าอำลาถิ่นแอนฟิลด์โดยมีชื่อของลุยส์ ดิอาซ ดาวินนูเยสเป็นแกนนำซึ่งคาดว่าจะมีค่าตัวสูงถึง 70 ล้านปอนด์และ 60 ล้านปอนด์ตามลำดับนอกจากนี้ยังมีรายชื่อที่น่าสนใจอีกหลายรายที่อยู่ในข่ายการย้ายทีมเพื่อเปิดทางให้ผู้เล่นใหม่และปรับโครงสร้างทีมให้ลงตัว เฟเดริโก กีซ่าปีกทีมชาติอิตาลีอาจถูกปล่อยด้วยค่าตัวราว 15 ล้านปอนด์เบนดกดาวรุ่งพุ่งแรงที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงถึง 25 ล้านปอนด์ฮาวิเลียตกองกลางอนาคตไกลอาจทำเงินให้กับสโมสรถึง 40 ล้านปอนด์และกอตตาซามิกัสแบ็กซ้ายชาวกรีกที่มีค่าตัวประมาณ 15 ล้านปอนด์ สมดุลการเงินและทิศทางใหม่ของสโมสรแมนลิเวอร์พูลจะทุ่มเงินเสริมทัพอย่างหนักในช่วงสมัยนี้แต่แผนการระดมทุนจากการขายนักเตะกว่า 200 ล้านปอนด์จะเข้ามาสร้างสมดุลทางด้านการเงินได้อย่างสมบูรณ์แบบสะท้อนเห็นถึงการบริหารจัดการที่ชันฉลาดของริชาร์ดฮิลที่ไม่เพียงแต่มองถึงการเสริมความแข็งแกร่งในสนามแต่ยังรักษาวินัยทางด้านการเงินของสโมสรไว้ได้อย่างมั่นคงเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของหงส์แดงในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะฮะ สื่อดังแฉแฟรงก์เฟิร์ตชวนแมนยูแจมดิวเอเกติเก้ก่อนลิเวอร์พูลปิดจ็อบ 95 ล้านยูโร ความเคลื่อนไหวตลาดนักเตะยุโรปมีเรื่องน่าสนใจนะครับเมื่อฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวจอมแม่นรายงานมาว่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมดังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันได้ติดต่อชักชวนให้แมนยู เข้าร่วมวงเล่ล่าตัวฮูโกเอเกติเก้ก่อนหน้าดาวรุ่งในวัย 23 ปี หลังจากที่นิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อย่างหนักในเวลานั้นแฟรงก์เฟิร์ตต้องการเปิดดีลให้กว้างขึ้นด้วยการดึงทีมระดับบิ๊กอย่างปีศาจแดงเข้ามาแจมเพื่อกระตุ้นการแข่งขันด้านข้อเสนอ แต่ดูเหมือนว่าแมนยูจะไม่ได้ตอบรับคำเชื้อเชิญครั้งนี้ และเลือกไม่เดินหน้าต่อในดีลดังกล่าว ผลสุดท้ายกลายเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่ปิดเกมได้อย่างเด็ดขาด โดยรายงานล่าสุดเปิดเผยว่าหงส์แดงสามารถบรรลุข้อตกลงกับแฟรงก์เฟิร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัวรวมโบนัสอยู่ที่ราว 95 ล้านยูโร ประมาณ 82 ล้านปอนด์ เอกิติเกตตัดสินใจเลือกย้ายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์แม้จะได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลที่ยื่นข้อเสนอมาก่อน และแม้แฟรงก์เฟิร์ตจะพยายามเปิดช่องทางใหม่ผ่านแมนยูแต่ตัวนักเตะมองว่าโปรเจกต์ของอาร์เนอ สล็อตกับลิเวอร์พูลมีความชัดเจนและน่าสนใจกว่านะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 21 กรกฎาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ